มาปักกิ่งไปเที่ยวอะไรบ้าง
你好หนาว
ถึงแม้ว่าเราจะหนาวแค่ไหนเราก็มีคนช่วยรูดซิปเสื้อให้ หอมแก้มไปอีกหนึ่งทีเรื่องแบบนี้มันพูดออกอากาศได้หรอคะคุณกิตติ
โอ้ย
คนโสดนะไม่ต้องตาร้อนหรอกเพราะอากาศวันนี้ติด-9 ทั่วไปเข้ามาปักกิ่งเนี่ยเขาก็ไปพระราชวังกำแพงเมืองจีนไปยูนิเวอร์แซล
คน ไป ไป เธอ
แต่สามีจีนของดิฉันคุณกิตติชวนเราไปเคารพธงชาติ
เวลา
ตอนนี้คือตี 5
ย้ำว่าตี 5
วันนี้เป็นวันแรกที่หิมะจะตกหนักมากคนโสดที่ไม่มีคนประคองมือตอนเดินท่ามกลางหิมะมันก็อาจจะลำบากหน่อยนะ
พวก
绕不开解不开北京的园儿，迎一阵清一阵故宫的天。
ที่ปักกิ่งตรงเทียนอันเหมินเขาจะมีพิธีอัญเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสาทุกเช้าส่วนเวลาก็ยึดตามเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น
ส่วน
แบบว่าพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่ก็เชิญธงขึ้นเมื่อนั้นที่มาร่วมกิจกรรมส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นผู้ประสบภัย
คน
เอ้ยนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศสามีบอกว่าเกิดเป็นคนจีนครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องมาธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาที่ปักกิ่งหน้าเทียนอันเหมินให้ได้นี้เป็นหน้า
พ่อ ดู ตอน
low season นะคะ คนก็เลยไม่เยอะมาก
แต่
ที่เยอะก็คือหิมะวันนี้หิมะตกหนักในรอบแบบเป็น10
แล้ว
ปีด้วย
ภัยพิบัติมากกูบอกเลย <laughs> ใครจะมาปักกิ่งอ่ะมันมาได้นะมันดูน่าเที่ยวมากแต่ว่าอย่ามาหน้าหนาว
Not suitable for Thai people.
มันอาจจะไม่เหมาะกับคนไทยอย่างเราก็ได้มันเป็น feel เหมือนเนี่ยดูดิ คือภัยพิบัติมากที่เพลงชาติขึ้นอ่ะเราต้องทำยังไง
อ่ะก็ยิงตรงไงยิงตรงก็มอง
เราต้องร้องเพลงไหม
ไม่ต้องร้องก็ได้
มีท่าเต้นไหม
ไม่มีเต้น
น้องจะได้แบบว่าซ้อมไว้ก่อนยืนตรงแล้วก็
อ๋อเราไปดู เราไปดูครึ่ง
มองธงใช่ไหมยืนตรงแล้วก็มองธงใช่ไหม
ใช่
อากาศติด-9ตอนนี้ชีวิตกลับมาตัดคลิปก็ดีเท่าไหร่เธอบรรยากาศมันสวยมากๆจริงๆฝูงชนมาร่วมประสบชะตากรรมไปกับเราไม่น้อยวันนี้บิมคิดว่าน่าจะประมาณ
มี แล้ว มี
200-300 คนได้เขาบอกว่าช่วงหน้าร้อนหรือว่าหน้าไฮอ่ะมีเป็นหมื่นเป็นพันคนเลยให้ได้อยู่หน้าสุดบางคนนะตื่นมาประมาณตี
แต่ เพื่อ
1หรือบางคนเนี่ยไปรอตั้งแต่5 ทุ่ม ส่วนบิมพักไม่ไกลมากวันนี้มาถึงที่นี่ประมาณ6 โมงนี้คือกูยืนประสบภัยอยู่อย่างนั้นนะเป็นชั่วโมงชาติจะถูกเชิญขึ้นยอดเสาเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นและจะเชิญลงตอนเวลาพระอาทิตย์ตกดินหน้าบิมตอนที่ได้ยินคนปักกิ่งข้างๆคุยกันว่านี่มันหิมะตกแรงสุดในรอบปีเลยนะตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้จะไม่เคยเห็นหิมะตกเยอะขนาดนี้เลยโอ้โหถือว่าเป็นเกียรติเป็นสีมาก
เอา ธง โอ้
วันนี้ตามเวลาปักกิ่งบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นตอน 7:27 เวลาตรงเป๊ะวงดุริยางค์ก็บรรเลงเพลงปั๊บบิมรอประมาณชั่วโมงครึ่งบางคนเนี่ยเขารอมาประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วก็เพลงจะบรรเลงไม่ถึง1 นาทีอะทุกคนไม่ถึง1 นาทีจริงๆฟังเสียงฝูงคนหลังเพลงจบ
ให้
คือมันเป็นช่วงเวลาประทับใจที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วกำลังซาบซึ้งและเพลงจบก่อนจากนั้นเขาก็แยกย้ายกันค่ะพอธงขึ้นสู่ยอดเสาปุ๊บเขาก็จะปิดไฟตามตึกต่างๆที่เขาประดับไว้เมื่อสักครู่และพระอาทิตย์ก็จะทอแสงสีทองออกมาแต่ว่า <laughs> ทอกี่โมงพระอาทิตย์จะขึ้นกี่โมงบอกด้วยเนื่องจากหิมะมันตกหนักมากวันนี้เป็นช่วงเวลาแบบพลบค่ำตลอดเวลาเป็นอย่างนี้เลยนะคะไม่มีแดดแต่อย่างใดมีแต่น้อง snowman ที่เด็กๆเขาปั้นไว้เต็มไปหมดทริปนี้บีมตั้งใจว่าจะไม่แต่งหน้านะคะก็ขออภัยความเรียวความหน้าสดหน้าแห้งหน้ากร้านต่างๆก็คือทาลิปมันอย่างเดียวค่ะจุดนี้ข่าวดีก็คือวันพรุ่งนี้และอาทิตย์หน้าอุณหภูมิจะต่ำลงไปอีกประมาณ10องศา <laughs> จะภาวนาเป็นภาษาอะไรดีหลังจากเคารพธงชาติเสร็จแล้วก็กลับมาทานอาหารเช้าที่โรงแรมซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นอาหารที่อร่อยมากทุกคนอร่อยฉ่ำแต่ถ้าใครจะมาก็พกน้ำปลามาด้วยค่ะอาหารเพื่อสุขภาพอร่อยจริงไม่ได้อวย